โดนแล้วครับปลาอะไรไม่รู้แต่ใหญ่มาก ไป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 จะไปกดสายไปกดสาย เพราะว่าเบ็ดมันมันอ่อนพี่อย่าไปกดที่สาย เดี๋ยวกินเฉย พี่ตีต้องถอยหลังมาหน่อยนะครับเพราะเดี๋ยวเดี๋ยวพอมันแทมทิ่มลงไปขาจะหักได้
มันคืออะไร
ไม่รู้
ยังไม่โผล่เลย
ถ้าไปได้ก็เปิดเบรกนิดนึงพี่ เปิดเบรกนิดนึง ไม่ต้องกดไม่ต้องกดไม่ต้องกดไปให้มันออกไป ไม่ต้องกดไม่ต้องกดปล่อยให้มันออกไปเลย ถอยหลังได้ครับถอยหลังได้
ปลาซิวเปล่าวะโยกขนาดนี้
<laughs> ไฟบ้าเปล่า ระวังดีๆเบ็ดมันอ่อน
เบ็ดอ่อนเหรอ
เอ้ยไม่ใช่ตัวเบ็ด อะไรครับปฏิครับ
ฮะ
อะไรเอ่ย
ปลาซิวปลาซิว
โดนโดนจนได้
ไม่เข้าเลย
เขาบอกเบสเทลเบสเทลเว้ยเขาบอก
ไม่
ไม่เข้าเลยพี่ออกอย่างเดียว
<laughs> ปล่อยมันปล่อยมันอย่าไปกดสายปล่อยมัน งัดงัดเรื่อยๆไม่ต้องรีบ
ถ้าไม่กดตะปูไม่เป็นไรถ้ากดปุ๊บไปเลย
ปลดปุ๊บเบ็ดหักเลยพี่เบ็ดเบ็ดมันอ่อนแล้วมันมันเหยียดไปแล้วเบ็ด
ไปมากกับเบลเลอร์
เนี่ยเอาอะไรไปบ้ามั้งผมว่ามันวิ่งเร็วกว่าเรดเทลเนี่ย <laughs> แค่ว่าแค่ว่า งัดงัดเลย
ใหญ่เลยใหญ่
ใหญ่เลยครับของใหญ่เลย
That's his rod on. Does that belong to him or is that yours? No.
เดี๋ยวเดี๋ยว
No. But stand up up. Yeah, that's
อุ้ย จะจะบาไหมเนี่ย <laughs> ฮะฮะพี่โปจะบาไหมครับ ดีดีแล้ว พักใหญ่อะพี่ถ้าเบรกมันไม่นั่นก็ปล่อยออกหน่อย พักใหญ่ เบรกลำหวานเราลงไปดิอะไรถ้าถ้าไปไม่ได้ พี่พี่พี่ เบรก ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ก็ไม่ได้หรอกเงินจะหลุดเนาะ
<laughs>
เขาบอกก็ไม่เคยได้ปลาตัวใหญ่ที่ท่าเลย
อยากเนี่ย เคยตกตะพกปลาถวาย ไอ้นี่แหลกดีกว่า นั่นมาแล้วครับ เยี่ยมครับ
เขาก็ขาดอย่างเดียว
ไปเขาก็ขาดนะครับงานนี้ ไม่ต้องรีบพี่ เดี๋ยวไปรอ <laughs> นู่นไงขึ้นแล้วนู่นไง
ไม่รีบ
<laughs> ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
ผมไม่ใช่ไอ้มาแล้วมั้ง
เดเทลแล้วหัวโตเลยอะ
เหรอ
สงสัย ไม่เข้าครับ เดินเข้าเดินออกหลายรอบนะครับงานนี้เรื่อยๆ เลี้ยงเลยต้องเลี้ยงเลยเนี่ย เบรกหวานหวาน ฮะ เอามือจับตัวเดียวดันเลย ปวดข้อเลยปวดข้อพี่พูด
แขนสั้นในงานเนี่ย ขึ้นด้วยเฮ้ย
เออกว่าเขาจะได้ตั้งนานเนาะ
เฮ้ยใจเย็นพี่
ถึงแล้ว
ใจเย็นดูเบรก ถ้ามาอย่างนั้นก็เปิดเบรกอ่อนๆหน่อยเปิดเบรกอ่อนๆหน่อยเบรกเบรกอ่อนๆหน่อย เปิดเบรกให้มันไหลนะนี่
ฮะ
เปิดเบรกให้มันไหลนิดนึง มันใกล้ๆแล้วเปิดเบรกไหลๆนิดนึง โอ้อย่าไปขึ้นเลยครับไปแล้วครับไปกันใหญ่
หาคนออกดิ
นั่งต่อจะเลย
พี่โปพี่โปเอาแล้วครับพี่โปเอาครับ
หวานเลยก่อน
พี่เปี้ยมือดึงออกด้วยเดี๋ยวรุดปลายยางมันมันบางครับพี่ ปลายยางมันบางนะ ปลายยางปลายยางมันอ่อนนะ
อ้าวแล้วเขาหยุดแล้วไม่ตกต่ออ่ะ
แม่รอรอให้รอให้ผู้ชายตกบ้างไง
เฮ้ย
เขาเหนื่อยแล้วปวดแขนแล้ว
แขนเมื่อย red tail อ่ะ
เมื่อย
red tail ตัวใหญ่แล้ว
เอาเลเทลเหมือนกันเหรอ
ต้องมาเช้าเช้าฮะ
นี่ไง
เช้ามาตั้งแต่เช้าเลย
แล้วก็จะตกนะมาเช้าแล้วก็ตกสักเก้าโมงหรือสิบโมงแล้วก็นอนแล้วสี่โมงมาตกอีกที
เอาไปแล้วเปิดเบรกนี่เถอะพี่เอาชัวร์เอาชัวร์เอาชัวร์
โอ้ตายเลยกินเบียร์เมาคาอยู่นี่แหละ
เอาชัวร์เอาชัวร์เปิดเบรกนี่เอาชัวร์เปิดเบรกใครเบรก
ห้องมีครับคืนละพัน
อ๋อมีห้อง
ใครให้
นู่นไงสองหลัง
ไม่ยอมแล้วพี่
อ้าว มาทำงานนี้มาแล้ว
One night one thousand baht. You can.
มาแล้ว
เนี่ยทำเรื่อยๆไงเพิ่งทำได้สอง
We were up at nine o'clock.
เขาว่าเขามากันสาม
No, no, no,
เพื่อนเขาแต่มีเพื่อนรออยู่ที่พัทยา
Forty minutes.
มาเที่ยวบ้านไงก็เลยเออ
พี่อวดหวานได้นะอย่าปิดเดี๋ยวหลุดหลุดแล้วโว้ปอกเสียตึมเลย จะมาแล้วไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ยังไม่เจอนี่ผมให้ดูรูปปลาตัวใหญ่
เอาเอาแล้วครับหมุนหมุนเร็วๆหมุนลงไปเร็วๆฟึบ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 อืด
Yeah, yeah.
โอ้โห เจ็ดนาทีครับแล้วครับผม <laughs> พี่โปพี่โปรอบไปเจ็ดนาทีนะครับพี่โป กันตามไปหน่อยพี่ เออเบาๆเบาๆพี่
ๆช้าเกิน
มาแล้วครับมาแล้ว กำลังใจเพียบ โอ้ย เร็วเร็วติดนิดเดียวพี่พี่ติดขายเบรกเลย เบรกนิดพี่ติดขายเบรกนิดนึง เออโอเค เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างพี่บอ
โอ้โหมันจะยกคนเดียวเลย
ไม่ธรรมดา
บ้านจนเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งไปพี่บอ นิด
ถ่ายเหยื่อไหม ไม่ถ่ายกดนะ
อะไรไม่ต้อง
ถ้าถ้า
ไม่ได้ถ่ายปลายาง
ไม่ค่อยไม่ค่อยนี่นะ
โอ้โหง้างแล้วด้วยครับเกือบแล้วครับ
กระสูบแก่งกระจาน
เกือบจะไปแล้วครับ
Jam in the